บอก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 ลูกสาวขี่คราน
ผู้ใดขี้ข้านพ่อ
ลูกสาวนี่ละบอกยาก
วัยรุ่นยุคใหม่ต้องตามสมัยให้ทันเกาะกระแสรายวันตามติด TikTok ที่พ่อบ่เข้าใจวัยรุ่นยุคนี้ดอกมีแต่สับบักกอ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 กบ่เข้าใจวัยรุ่นแม่นบ่วัยรุ่นจ้า
ชเด อันผู้วัยรุ่นใหญ่ ที่พอขอเวลา ไปดึงเขาให้พ่อทอน
ว่าที่ดาว TikTok ขอเวลาสักก่อนที่พ่ออย่าใจร้อนพอสัก5 นาที
เอาไปดึงเขาละสาก่อนเราจะมาละนอนละเล่นไปเอาน้ำเย็นเย็นมาให้พ่อกินตอนนี้สิมีไฟไฟก็ยังบอกไปสักทีคุณลูกสาวตัวดี ไปดึงเขาเถอะแม่
พ่อเอ๋ยพ่อจ๋าลูกกำลังหาคอนเทนต์สร้างสรรค์ที่เล่น TikTok บ่แม่นแค่เล่นไปวันวัน อยากเป็นนักร้องแต่ลูกบ่มีคนช่วยดันเพื่อ TikTok สานฝันสักวันเราจะสบายลูกอัดคลิป จนเสร็จตอนใด แล้วลูกสิไป
ไปดึงเขาให้พ่อ เด็กน้อยสุมือนี้บอกว่าไว้ฟังเล่นตั้งแต่โทรศัพท์ยากตั้งแต่ TikTok ยากตั้งแต่โซเชียลลูกพวกเราเป็นคือลูกพวกไข่วะเนี่ย
แต่ยังว่ายุคมันเปลี่ยนแล้วพ่อ
ข่อยสูนแท้เด อันผู้วัยรุ่นใหญ่ ที่พอขอเวลา ไปดึงเขาให้พ่อทอน
ว่าที่ดาว TikTok ขอเวลาสักก่อนอีพ่ออย่าใจร้อนพอสัก5 นาที
เอาไปดึงเขาสาก่อนเราจะมาละนอละเล่นไปเอาน้ำเย็นเย็นมาให้พ่อกินตอนนี้สิมีไฟไฟก็ยังบอกไปสักทีคุณลูกสาวตัวดี ไปดึงเขาเถอะแม่
เอาไว้ก่อนพ่อเอาไว้ก่อน พ่อเอ๋ยพ่อจ๋าลูกกำลังหาคอนเทนต์สร้างสรรค์ที่เล่น TikTok บ่แม่นแค่เล่นไปวันวันอยากเป็นนักร้องแต่ลูกบ่มีคนช่วยดันเพื่อ TikTok สานฝันสักวันเราจะสบายลูกอัดคลิปนี้จนเสร็จก่อนใด แล้วลูกสิไป
ไป เขาให้
พ่อ เดี๋ยวอย่าเฝ้าเรียนเจ้าบ้านที่สองนั่น อย่าเฝ้าใจ ตามยุคตามเทรนสมัยเพิ่นแหม ผู้เฒ่ายุคนี้บ่ฮู้อีหยังเนาะพี่น้องเนาะ
ขอบคุณทุกกำลังใจครับ
เดี๋ยวพอกันช่วงเตยล่าเด้อจ้า
พอกันเตละครับส่งเขาโชว์ต่อไป อย่าลืมครับวันที่ 4 3 โมงเย็นครับพบกับไลฟ์สดพ่อลูก โดยกังนำคลินิกนะครับ วันที่ 4 แล้วพี่น้องครับชมไลฟ์สด
ลาจังว่าเปิด ผ้าม่านกัน แจ้งสว่าง อยู่ใน ตา และสาว ลงไหล มา บ่าวพี่ชายอย่าตามมา บ่าวพี่ชาย อย่าตามมาอย่าตามมาอย่าตามมา
ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ไฮซี่หน้าเวทีฟอนหวานหวานกับลำเพิ่นชมทุ่ง เพิ่นว่าฟังลำเพิ่นแล้วมันสะเวินหัวใจ ส่งมอบงานก่อนลำศิลปินจากคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น น้องฝ้ายนิรุบล
สวัสดีค่ะ
พระเอกช้างจักรพันธ์
สวัสดีครับ
พระเอกตันอัตพลเพชรบ้านแพง เรียบเรียงเสียงดนตรีต้นฉบับจากทีมงานหมาเก้าหาง สร้างสรรค์ความสุขกับแฟนๆคืนนี้ที่อาจารย์นักดนตรีผู้ทรงเกียรติทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
สวัสดี โอ้ยเดินช้างฟังเดินทางสังสารห้องทรงลูกแต่ทงใหญ่กวงจงทวงหงนองนั่งเหลียวจ้องทองเที่ยวเลี้ยวห เห็นปูปลาในนาลองลงในน้ำน้ำตะกาเห็นแมงดายิ้มใสเสียงผมใหญ่แอบห้องผู้ดังกองกองน้ำเสียงเจ้าจ้าห้องทรงสะสวนอยากจะน่าจะแก่ละแอแอบอมอมย้อนลงน้ำเลยหน้าตาบานแอนอีสานผัดปืนคือแท่ดังเดียวนั่งละเลี้ยวผสมทองยังเอินเดินไปทำกันหน้าสื่นสมใจยิ่งสิงเป็นคู่ปูหน้าตั้งใหญ่อยู่ทั้งบอนกี่ไทยเห็นสะไคเขียดมองผู้โตนน้ำโดดนี้ ขอบพระคุณและน้ำใจจากพี่น้อง จึงพี่ใจเริ่มร่าแม่สาวผู้นาขึ้นมานอนตากลมในอิจฉาว่าพ่อก็ตากลงของมาตาเชยชมลอยลองบารีเกียรติโมโตกันสักหน่อยอาบน้ำสนุกใจกระโดดตีลังกาขอให้โป่งโพงเพลงขึ้นมาถูกไม่เกียรตินาจ่าจ่ารบกวนแมงละงำหน้าพออยากโกรธเป็นจ้างขอโทษโกรธแฟนไม่ชวนสุดแต่แต่ละซอยแดนผู้คนเพราะใจหวยหวนว่าสิเป็นอย่างกัน
สัญญาร้องไปทำน้องบ้านพงสัญญาร้องไปทำน้องบ้านพงโปตกลงหน้าพงไทยบ้านชุ่มเย็นไทยรถเส้นนี้ที่เพื่อนนี่ฝั่งนี้ไทยเลี้ยวลงไปหน้าเดินเราเบิ่งผู้ความงามงามหลายเดอีสานเฮาเอ้ยเป็นตาทองเดียวเบิ่งโจรตะเป็นละคำพอสาวน้อยไฟหวนทุกสิ่งล้วนละทองดินแดงข้างงามตะการใจชายหมายกายยังมีตาน้อยภาษาและไทยคิดที่มาละมาโดนมาจนละแท้แต่ทองไอ้และน้องบ้านป่าพาดอนตั้งสะอ่อนในใจตั้งใจเดินนาทำนาน้อยละนาเดินหน้าชมใจพระสุขต่อตั้งกำลังก็ได้ขาแรงถึงนาแรงพักผ่อนมาท่านโดนเดือนหกวนเวียนมาไถนาเตรียมไว้เตรียมไทยข้ากะลงเนินกะไม่ไปพี่ไทยเดินเพื่อนผืนผ่านก่อนเดินพ่อแม่เอิญในลูกซอยขนไว้เอาควายไถไถนาอยู่สวรรค์บ่เคยเห็นอยู่สวรรค์บ่เคยเห็น คนสิถือเลขเสียงเสียงเสียง ขอบคุณหลายครับ
ขอบคุณพี่พึ่งออนสอนอีสานขอบคุณพี่น้ำฝนพี่เสรีชัยวัฒน์หมอลำด้วยนะคะขอบคุณกำลังใจจากพี่น้องค่ะ
นี่คือหมอลำเพิ่นโลพระราชทาน หมอลำเพิ่นเงินล้าน สืบสานจากคุณพ่อสงกรานต์นามวงศา คุณแม่สุภาพนามวงศา บริหารงานโดยโจยมนินทร์นามวงศา ปาอำนาจนามวงศา สืบสานศิลปะวัฒนธรรมหมอลำเพิ่นเงินล้าน จากทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เอ๊ะ จิมพี่ดีใจเรื่องเรือแม่สาวปูนาขึ้นมานอนตากลมในเช้าพงฟ้าตากลมพวงแม่ปลาเคยชมลอยลงวารีแค่นี้พ่อโตกันสักหน่อยอาบน้ำสนุกใจกระโดดตีลังกาพอหอยกุ้งพวงเพลงขึ้นมาลูกไอ้เกียรตินาจ่าจ่ารบกวนวิ่งละงำน้ำมอแอบโกรธนึกอยากขอโทษโดดแฟนไม่ชวนสู่แต่เทละสายแม่ผู้ควรพ่อก็ใหญ่หอยหวนว่าจะเป็นอย่างตา
สันล้อยาลองไปทำน้องบ้านทองสัญญาลองไปทำน้องบ้านทองฝนตกลงหน้ามองไหลไทยบ้านทุ่งเย็นใจรถเต้นนี่นี่เพิ่นนี่ฝั่งนี้ไทยเลี้ยวลงไปหน้าเนื้อระเบิดผู้กองน้ำน้ำไหลดีอีสานเฮาเอ้ยเป็นตาทองเดี๋ยวเบิ่งโจรตะเวนละขังคอยสาวน้อยห้อยหวนทุกสิ่งล้วนละทองกินแดดกะหามตะการใจใช้ไม้กายน้ำดีมีป่าน้อยภาษานันทางคิดนี่อย่าละมากลนตะจนละแท้แต่ทองอายและน้องบ้านป่ากระดอดตั้งสะอ่อนในใจจำใส่เรื่องลางทำนาน้อยละนาเดินหน้าตรงใจก็ต้องกระต่อต้องก็หวังอะไรขาแห้งถึงนาแรงพักผ่อนมาทันโดนเดือนหกวนเวียนมาไถนาเตรียมไว้เตรียมไถนากะลงนากะไม่ไปวิไทยเป็นปืนปืนบ้านก่อนเดินพ่อแม่เอิญในลูกซอยคนคอยเอาควายไปไถนาอยู่สวนบ่เคยเห็นอยู่สุวรรณบ่เคยเห็น
ละพอตะเปิดหากา เห็นแฟน